จะเป็นยังไง พอเสร็จแล้วเราก็ต้องไปทดลองใช้
ครับ
เมื่อทดลองใช้แล้วโอเค มันได้ผลเราถึงจะ แบบนี้นะได้ผลนะ จุดตรงคอขวดเนี่ยมันสำคัญ
อ๋อต้อง
มัน จะเป็นเร็วเป็นช้ามันอยู่ตรงนี้ด้วย
อยู่ตรงนี้อ๋ออยู่ตรงนี้
เพราะว่าอากาศมันไม่พอมันก็เป็นช้า
ครับ นี่ครับนี่ครับเอาไว้ประมาณนี้ครับ
มันจะมีล็อกขวดของมันอยู่อ่ะ
จะมีล็อกขวดหรือกันกวดครับกันกวดอยู่นะครับ
เวลาอากาศมันขยาย มันก็จะได้มีที่เก็บอากาศเวลามันดึงอากาศไปใช้ มันก็ จะมีอากาศพอใช้ไง
ให้ป๋าบรรยายนะครับ ให้ป๋าบรรยาย
มันก็ พอเรียนรู้มาแล้วเราก็ต้องไปทำดู
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่จุลินทรีย์มันจะใช้ได้ทุกที่ทุกอย่างมันไม่ใช่เป็น ของวิเศษ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นทำแล้วมันไปทำไปใส่ต้นไม้แล้วมันได้ดังใจมันไม่ใช่
ครับ
มันต้องอยู่หนึ่งพื้นที่ด้วย มันไม่ใช่เป็นตัวนี้อย่างเดียวมันต้องเป็นพื้นที่ด้วย ว่าที่นั่นเป็นยังไงดิน
อ๋อ
น้ำเป็นยังไง
ครับ
เป็นกรดเท่าไหร่เป็นด่างเท่าไหร่ เพราะในตัวจุลินทรีย์เนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นกรดอยู่แล้ว